ล่าสุด สามสิบ สิงหาคม หกสิบหก อนุวัตจัดให้แจ้งข่าวเตือนแล้วอย่าทำแบบนี้เด็ดขาด หนึ่งหมื่น บาทได้วันไหนชัดเจนแล้วสวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะก็มีสาระสำคัญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งล่าสุดนะคะนายอนุวัตจัดให้นะคะก็แชร์คลิปที่เป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องนะคะนำมาฝากพ่อแม่พี่น้องและก็อย่าลืมฝากบอกต่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วนะคะก็อย่าลืมนะคะกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนนะคะไม่ว่าจะเป็นการจ่ายเงินจากทางรัฐบาลหรือเงินช่วยเหลือต่างๆนะคะซึ่งทางช่องได้อัปเดตข่าวสารในทุกๆวันนะคะซึ่งล่าสุดนะคะพ่อแม่พี่น้องช่วงนี้ก็สอบถามสำหรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทมาเยอะเลยทีเดียวว่าจะได้เมื่อไหร่กันแน่ซึ่งข้อมูลข่าวสารออกมามากมายมีทั้งจริงและปลอมนั่นเองนะคะในส่วนตรงนี้ชัดเจนแล้วนะคะว่ายังไม่มีการแจกในช่วงนี้นะคะปีนี้ยังไม่มีการแจกเงินจากทางรัฐบาลใหม่นะคะก็จะได้รับเงินกันในปีหน้านะคะซึ่งล่าสุดนะคะก็อัปเดตมาแล้วว่าจะให้ทันในช่วงสงกรานต์หรือถ้าไวกว่านั้นนะคะก็เป็นไปได้นะคะต้องคอยติดตามข่าวสารกันไว้ค่ะแต่ในวันนี้นะคะมีข่าวสำคัญฝากเตือนพ่อแม่พี่น้องคนไทยทุกท่านเดี๋ยวเราไปฟังคุณอนุวัตจัดให้นะคะก็ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลที่เป็นประโยชน์ด้วยนะคะจากเพจอนุวัตจัดให้ค่ะ
เอาเข้ามาฟังฮะพ่อแม่พี่น้องมิจฉาชีพมันมากันเยอะมากมายสารพัดรูปแบบใช้เทคนิควิธีการต่างๆเทคโนโลยีทันสมัยจับก็ไม่ได้จะทำยังไงลองฟังไว้เผื่อวันหนึ่งคุณอาจจะเจอมิจฉาชีพแบบแรกเลยหลอกลงทุนใช้โปรไฟล์คนดังหรือว่านายแบบนางแบบคนหน้าตาดีหล่อๆสวยๆเข้ามาทักใน Facebook แบบจริงว่าไงจ๊ะช่วยกันแบบเชิงชู้สาวอะเนาะสุดท้ายแล้วก็ที่ลงที่รักแลกไลน์คุยกันคุยกันไปถูกอกถูกคอทางนู้นก็เยินยอทางนี้ก็โอ้ยสาวๆมาเยินยอสุดท้ายเจอคำว่าที่รักชวนลงทุนคริปโตกันไหมเทรดคริปโตกำไรดีเอาลงทุนเล็กๆน้อยๆก่อนหมื่นสองหมื่นปรากฏว่าได้เงินกลับคืนมาสี่ห้าพันทีนี้โอ้โหความโลภมา ที่รักจ้าที่รักจ๋าเติมเงินลงไปอีกสิจ๊ะเติมหลักแสนแล้วก็เติมหลักล้านจากหลักล้านก็ไปหลักสิบล้านหวังว่ามันจะเป็นการลงทุนและสุดท้ายคืออะไรรู้ไหมสุดท้ายก็คือเบิกเงินถอนกลับไม่ได้ คนก็เชื่อว่าคนสวยคนหล่อมาหลอกให้ลงทุนเวลาคุยก็วิดีโอคอลคุยแต่ไม่ได้เห็นภาพเคลื่อนไหวเห็นแต่หน้าที่มันแอบอ้างมาแล้วก็เป็นเสียงที่รักจ้าที่รักจ๋าฟังเอาไว้นั่นแหละมิจฉาชีพ สองคือแบบคลาสสิกเลยอ้างว่าเป็นตำรวจสรรพากรกรมที่ดินโทรมาอ้างมากมายสารพัดวิธีมีปัญหายาเสพติดบัญชีฟอกงงฟอกเงินนะต้องโอนเงินมาก่อนหลายคนเริ่มรู้อันนี้แต่นักศึกษาเด็กๆหลายคนไม่รู้กลุ่มเป้าหมายเปลี่ยนไปขยายเป็นเด็กๆนักศึกษามันจะขู่เด็กๆนักศึกษาหลายๆคนว่านี่มีบัญชียาเสพติดสุดท้ายแล้วหลอกให้พ่อแม่โอนเงินนั่นแหละมิจฉาชีพฟังไว้เด็กๆก็ฟังกันไว้อย่ามั่นใจนักปรึกษาผู้ใหญ่บางคนไม่ยอมปรึกษาผู้ใหญ่สุดท้ายก็ถูกหลอกทั้งบ้าน แบบที่สามนี่ก็มาแสบฮะส่งเป็น เอส เอ็ม เอส ส่งข้อความส่งนู่นนี่นั่นกดลิงก์สินู่นนี่นั่นกดเลยได้เงินแน่นอน คุณเป็นผู้โชคดีบ้างช่วยกดลิงก์หน่อยอัปเดตนู่นนี่นั่นกดไป สามสี่ ทีเพียงนิ้วสัมผัสผลปรากฏฝั่งตรงข้าม control ไปได้โทรศัพท์มือถือเข้าไปยังแอปแล้วก็ดูดเงินไปกด สามสี่ ทีเงินหายหมดบัญชีนะมิจฉาชีพแบบนี้อย่ากดลิงก์อย่ากดแชร์หรือกดอะไรที่มันดูเป็นอันตรายนะจ๊ะ อีกแบบหนึ่งเอาพวกนักข่าวคนเด่นคนดังนู่นนี่นั่นเอาคลิปเอาเสียงเอาภาพเข้าไปตัดต่อแอปเงินกู้เงินกู้ออนไลน์ไม่มีอยู่จริงคุณพ่อคุณแม่เห็นแบบนี้ตัดต่อทั้งนั้นโดนมันหลอกโอนเงินเข้าไปวิธีการของมันก็คือเอาภาพพวกนักข่าวคนเด่นคนดังนู่นนี่นั่นแหละมาทำเป็นคลิปแล้วก็บอกว่าเงินกู้ถูกกฎหมายเราจ้างเขาเป็นพรีเซนเตอร์จากนั้นให้กรอกข้อมูลเอาคนหลังชนฝาอันนี้เข้าใจยอมให้ข้อมูลทุกอย่างบัตรประชาชนถ่ายหน้าหลังบัญชีธนาคารเสร็จสับปั๊บส่งไปให้มันมันก็จะบอกว่าอุ๊ยกรอกตัวเลขผิดกรอกนั่นผิดต้องเติมเงินมาแก้ปัญหาคนก็เชื่อเชื่ออ่ะหลังชนฝาไม่เป็นไรเติมเงินเข้าไปเติมแล้วเติมอีกเติมแล้วเติมอีกเราไปมีหยิบยืมเพื่อนเอาของญาติมาสุดท้ายกว่าจะรู้ว่าถูกหลอกสูญเงินไปเป็นล้านอันนี้เตือนไว้นี่ก็มิจฉาชีพ อีกแบบหนึ่ง หางานออนไลน์จ้ะอันนี้สงสารเด็กๆเยาวชนหลายๆคนที่บอกอยากมีงานอยากมีอาชีพเสริมมาทำไหมล่ะงานออนไลน์แค่กดไลค์แค่กดแชร์งานดีรายได้ดีมาเถอะแต่แต่แต่คุณจะต้องสมัครก่อนนะเอาเสียค่าสมัครโอนเงินเข้าไปเป็นค่าสมัครสุดท้ายแล้วนั่งตาแฉะกดไลค์กดแชร์ไม่ได้นะจ๊ะ มิจฉาชีพจ้ะแบบนี้ถ้าเขาทำแล้วรวยเขาทำเองแล้วเขาไม่มาให้เราทำสตินะต้องคิดก่อนนะครับไอ้พวกหางานอาชีพเสริมออนไลน์กดไลค์กดแชร์ไม่มีนะ ลืมไปแรกๆมันอาจจะได้ตังค์นะหลังๆมันไม่ได้หรอกมันหลอกให้เราตายใจและที่โดนกันเยอะที่สุดอันนี้ก็โดนเหมือนกันซื้อของออนไลน์ไปก๊อปปี้เพจหน้าตาดีๆของชาวบ้านนะนะที่ถูกกฎหมายมาสร้างใหม่แล้วสุดท้ายก็ยิงโปรโมท ad โปรโมท ad โปรโมท ad อ้าวเฟซบุ๊กก็ได้ตังโซเชียลก็ได้ตังไปแต่อีพวกนี้เนี่ยส่งเก็บเงินปลายทางคนสั่งซื้อเสร็จสับปั๊บคือสั่งกางเกงในได้กระดาษทิชชู่สั่งไม่ตรงปกของไม่ได้ของไม่มีสุดท้ายแล้วเก็บเงินปลายทางพอรับเงินเสร็จสับโอนกลับไปแล้วบล็อกเราซะงั้น แบบต่อไปมาในเพจเพจที่พัก มิจฉาชีพทำเพจปลอมไปก๊อปปี้กับเพจของเขาปัจจุบันเนี่ยแหละแล้วมาทำเป็นเพจปลอมจากนั้นซื้อ ad ซื้อ ad ยิง ad เฟซบุ๊กยิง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 ไอเพจปลอมมันเสือกมองเห็นมากกว่าอีเพจจริงไงคนก็ไปจองในเพจปลอมแล้วสุดท้ายคนที่ชีช้ำที่สุดก็คือใครคนที่จองกับมิจฉาชีพมิฉะนั้นแล้วเวลาจะจองที่พักระวังกันให้ดีนะ อีกรูปแบบหนึ่งทันสมัยมากทำฟอร์มว่ายกโทรศัพท์ขึ้นมาจากนั้นใครอะใครอะนู่นจำเราได้ไหมอ้างเป็นคนสนิทคนนั้นไงคนนี้ไหมคือก็งงนะมันเอาข้อมูลมาจากไหนก็ไม่รู้คุยถูกอกถูกใจถูกคอนึกว่าเป็นญาติพี่น้องกันจริงๆที่ไหนได้มันแอบ record เสียงของเราไว้แล้วมันก็เอาไปตัดต่อหลอกคนอื่นอีกน่ากลัวนะมิจฉาชีพแบบนี้และที่สำคัญแบบใหม่ล่าสุดมันมีเทคโนโลยีแอปพลิเคชันสแกนหน้ามันจะหลอกพ่วงมาในแอปที่เรากดลิงก์ต่างๆพอกดลิงก์เสร็จสับปั๊บมันสแกนหน้าเราทันทีมิฉะนั้นแล้วอะไรที่เราจะสแกนหน้าต้องให้มั่นใจว่าเป็นแอปที่ถูกที่สแกนหน้านะไม่อย่างนั้นเงินหายหมดบัญชีแน่นอนอ่ะนี่แค่คร่าวๆนะณวันนี้ตอนนี้เทคโนโลยีของมิจฉาชีพมันไปขนาดนี้หน่วยงานราชการอยากจับไหมอยากจับ แต่มันอยู่ต่างประเทศจับได้แต่บัญชีม้าเจ้าตัวมันไม่มาจับไม่ได้ เอาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องฟังกันไว้ในอนาคตก็ไม่รู้ว่าเราจะถูกมิจฉาชีพหลอกหรือเปล่าฟังไว้ได้ประโยชน์ฝากแชร์ให้คุณพ่อคุณแม่ลูกๆหลานๆดูกันนะ
ก็ย้ำเตือนพ่อแม่พี่น้องนะคะ คลิปนี้เป็นประโยชน์มากเลยทีเดียว ซึ่งณช่วงนี้นะคะก็เป็นช่องทางที่ทำให้ทางมิจฉาชีพนะคะกำลัง หลอกลวงประชาชนเลยนะคะ โดยเฉพาะมาตรการใหม่ๆจากทางรัฐบาลที่กำลังจะแจกพ่อแม่พี่น้องคนไทยทุกท่านนะคะ เงิน หนึ่งหมื่น บาทถ้าตอนนี้นะคะ ย้ำเตือนกันอีกครั้งว่าถ้ามีข้อมูลให้กรอกลงทะเบียนเพื่อรับเงิน หนึ่งหมื่น บาท เงินดิจิทัลวอลเล็ตนั้นห้ามกรอกเด็ดขาดนะคะ ห้ามกดลิงก์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะ นั่นคือมิจฉาชีพ เพราะทางพรรคเพื่อไทยทางรัฐบาลนะคะ ก็ได้ประกาศออกมาแล้วว่า ยังไม่ได้แจกในช่วงนี้ไม่มีขั้นตอนใดๆในการรับเงินนะคะ ก็ต้องคอยระวังฝากเตือนคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านด้วยนะคะ ลูกหลานฝากดูแลพ่อแม่ของท่านด้วย คลิปนี้มาอัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ